สวัสดีครับพี่น้อง พรานต้นสายป่าครับผม พาพี่พาน้องมาต่อนกเขายังมาแรงหลังเลิกงานครับ นี่ก็เป็นแรงของวันศุกร์แล้วครับพี่น้องมื้อสุดท้ายของการทำงานครับผมของอาทิตย์นี้ มื้อกับมีนัดใหญ่ครับผมกับทีมงานทาง จานคำพันธ์ครับผม ทาง สังความนี่แหละครับแต่ว่าเป็นตำบลหินโงมครับผมมื้อที่พาจานตู้กับเซียนเอไป ยามเพิ่นมาสั่น ก็ฝากพี่น้องติดตามนะครับมื้อครับผมนัดไงครับผมพี่น้องขั้นอากาศดีๆบ่มีฝนมีหยังก็น่าจะไปครับผมน่าจะ 90% พุ่นนะครับ เขาเจ้าประสบโชคออกมาครับพี่น้อง ตัวกับแถวบ้านสังความเฮานี่แหละครับแถวหลังบ้านผมนี่แหละมองพักมองเศร้านี่แหละ ท้องให้ท้องหน้านี่ครับสภาพไม้ก็ได้ด้านหลังนี่ ว่าใส่ขึ้นนี่นะครับผมพี่น้องติดๆทนทางนี่แหละใกล้ๆละ นี่นะครับ นี่บ้านคนอยู่นี่ครับผมแต่ว่าก็เป็นบ้านตีนทงพุ่นละเพิ่นออกมาอยู่ข้างนอก เพิ่นก็ยับขยายออกมาอยู่น้ำทงไร่ทงหน้าครับผมไม่เฮ็ดบ้านเฮ็ดหยัง นี่ครับไว้ใส่ขึ้นต้นนี่แหละ กฐินเทพานี่ครับผมจักสิเป็นจังไดพี่น้องจักสิขันไหนบ่ว่ามีนกตัวนึงขันอยู่นี่ครับบางยานี่ นี่แหละ มาดูสิเป็นจังไดเอ้าดูน้ำกันครับพี่น้องเวลาหน่อยครับผม ลมแห้งยังไงครับพี่น้อง เจ้าประสบโชคนะครับผมอยู่กลางๆจอแล้วครับ นะครับผมย่างไปย่างมาห้วนไปห้วนมาอยู่ใส่ไก่ทางครับพี่น้องบ่ค่อยอยากขันมันไดครับนกฝึก โอ้นกป่าเขาพี่น้อง โอ้นกป่าเขา นกป่าเขาแล้วครับโอ้ โอ้นกป่าลอยเขาเพื่อนครับพี่น้อง โอ้เขาไปด้านล่างครับบางอย่างล่างด้านล่างพะเนียด เอา ตอนนี้นกป่าอยู่ด้านนั้นไอ้ ด้านซ้ายมือนะครับเด้ออยู่ต้นข้างๆครับผม ไม่รู้สิเขาอีกบ่ ลมแห้งครับผมบ่ได้ยินเสียงเลยพี่น้อง เกือบครับเกือบองยานี่ เกือบ เจ้าประสบโชคคู่แล้วครับผม เห็นแต่หัวติ่งนวมๆอยู่ นกป่าสิเขาอีกบ่ เอาเขาอีกแล้วครับพี่น้องเขาอีกแล้ว เอาเขาอีกแล้วเขางาเก่า อึ๊บเอา ออกอีกแล้ว <laughs> ออกอีกแล้วครับผม เขาต้นค้างคือเก่าแล้วครับเมืองส่ง โอ้ลมก็แห้งพี่น้อง ขึ้นอยู่เบิดมือนะครับเขาก็เห็นแดดนี่แหละบางประมาณ4 โมงนี่แหละครับเห็นแดดเยี่ยมๆออกมาจังหน่อย รถมอเตอร์ไซค์ก็เที่ยวไปเที่ยวมาดีเหลือเกินครับพี่น้อง ยังบ่ยอมเขาอยู่ครับพี่น้องนกป่า ตอนนี้ขันอยู่ด้านซ้ายมือครับห่างไปประมาณ30 เมตรพุ่นแหละครับผม ยังบ่ยอมเขาร่วมอีกอยู่ เจ้า ประสบโชคอะดิ้นแน่ย่างแน่ขันแน่ครับผม ครับตอนนี้ดิ้นแล้วครับพี่น้อง ย่างแล้ว มีเสียงนกคู่ครับพี่น้องนกป่าตัวที่อยู่ด้านซ้าย30 เมตรขยับเข้ามาใกล้ด้วยครับ น่าจะอยู่ข้างๆนะครับตอนนี้ได้ยินเสียงนกป่าคู่ เจ้าประสบโชคคู่ครับอันนี้
เป็ดตัวนี้คือไม่ยางร้อยมากเลยทีเดียว เอาออกมาเบิดเลย คือเอานั่นตันไม่ย่างเดี๋ยวเชือกเชี่ยเลยทีเดียว
ตอนนี้นกป่าบินมาอยู่ด้านขวาแล้วครับพี่น้อง ด้านขวาของ ต้นด้านขวาของเจ้าที่ใส่เจ้าประสบโชคครับผม โอ้เขาแล้วครับเขาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย เจิดหน้าเจิดหลังอยู่ครับพี่น้อง เอานี่เสียงนกคู่ครับผม เจ้าประสบโชคคู่แล้วครับผม นกป่าน่าจะนอนอยู่พุ่มด้านซ้ายนะครับผมเป็นต้นอุ้มพุ่มครับผมพี่น้องเป็นต้นกระถินเทพาครับผม เพราะว่าเจิดออกเจิดเขาอยู่ครับตอนนี้ นกป่าก็ได้ แต่บ่ยอมสู่นะครับ เจ้าประสบโชคกันดิ้นหน้าดิ้นหลังครับผมพี่น้องห้วนอยากออกไปตีเขาบ่จังได โอ้ยพี่น้องตะเวนสิตกดินแล้วครับผม ยังไม่มีหยังเลยบาทนี่ออกไปแล้วบ่เขาอีกเลยครับผม บ่มาเถียงมาโตมาสูเลยบาทนี่มิดจัดครับ เจ้าประสบโชคกับ ขันโยนหายกสองยกแล้วครับพี่น้อง ส่งบ่คือหรอกครับสงสัยสิได้ไปเอาลงนั่นแหละครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องป้าไปเอาเจ้าประสบโชคลงน้ำกันครับผม โอ้ นกป่าบ่ย่อมสู่เลยครับผม ก็ถือว่าเขามาซองอยู่ครับพี่น้อง นี่แหละครับนกป้ายเขามานี่แหละ ผมใส่เจ้าประสบโชคกันครับผม เขามานี่แล้วบิดมาตัวนี้ครับผมกลับไปกลับมานะครับพี่น้อง เขามาเทื่อนึงเขามาเหยียบเขามาอยู่ข้างๆนี่ครับผมง่างข้างนี่บ่ยอมโดดใส่ค้อนพะเนียด เอ้ย ก็เป็นนกแถวบ้านแหล้วครับพี่น้องเป็นนกเหนียวพอสมควรครับผมเพราะว่าผมก็ต่อออกมานกไม้มาฝึกประจำเนาะครับเนาะอยู่แถวนี้ ก็สิ ยากแน่ครับผมนี่ครับ เจ้าประสบโชคใส่ไปนี่ครับผมต้นกระถินนรงค์กระถินเทพาเนี่ยครับผม นกปลากับนี่นะตอนแรกผมคิดว่าสินอนนี่ครับ โมแมนครับพี่น้องบ่ยอมนอนเลย นี่ละนี่ไปทางอื่นละ เอาครับ เอาไว้แก้ตัวไหมเนาะครับเนาะพานกฝึกมาฝึกครับผม บ่ได้ออกหลายมือแล้ว บ่ได้ออกคนนี่2 อาทิตย์แล้วครับผมเจ้าประสบโชคนี่ เดี๋ยวสิขออนุญาตลงมาแล้วครับพี่น้องบ่ได้ถ่ายเบิ่งหรอกครับผมเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ